ใครชอบสีนี้ปิดหงอกนะคะ ดูคลิปจ้า ดูคลิปได้เลยค่ะ พี่ก็จะย้อมด้วยสีเบอร์ 511 แล้วก็ไฮ 6% นะคะ สีของเรอรอนนะคะ ใช้กล่องเดียวพอนะคะ ผมพี่แต่ไม่ยาวมากใช้กล่องเดียวพอค่ะ ผมเรางอกนะคะ ดูหนังหัว และดูข้างๆตรงนี้นะคะ งอกเยอะมากเลย วันนี้พี่แต่ก็จะมาย้อมสีผม เราจะเน้นที่โคนผมไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตรงปลายๆของเราอ่ะ มันมีสีอยู่แล้ว เราไม่ต้องป้ายถึงปลายนะ เพราะตรงโคนมันงอก เดี๋ยวเราจะป้ายที่โคนไปก่อน เดี๋ยวสีเหลือแล้วเราค่อยว่ากันนะคะ เดี๋ยวเวลาป้ายต้องป้ายให้ช่ำๆเลยนะ ตรงโคนนะ ต้องป้ายให้มันช่ำๆ เพื่อว่ามันทุกเส้นมันจะได้ดกเส้นผม สีอันนี้นะ สีเลอรอนเนี่ยนะ เป็นสีที่ไม่มีกลิ่นเลยนะ เนี่ยป้ายเนี่ยไม่รู้สึกว่าแสบหรือระคายเคืองต่อหนังหัวเลยนะคะ สีเลอรอน ยี่ห้อนี้จำไว้ให้ขึ้นใจว่ายี่ห้อนี้สีเลอรอน ใช้ดีที่สุดในของพี่แต่ ที่พี่แต่ใช้นะคะ เป็นสีที่ไม่ก่อสารเกิดมะเร็ง เป็นสีออร์แกนิก สีดีปิดใช้ 511 เนี่ยปิดงอกได้สนิทเลยนะคะ สีนี้โอเคมากเลย เนี่ยป้ายต้องป้ายให้ช่ำๆ ป้ายให้ทั่วๆ ให้ช่ำๆ ให้ทุกเส้น ตอนนี้พี่ก็จะแต้มเฉพาะโคนๆก่อน แล้วก็ตรงปลายๆมันสีมีสีอยู่แล้วช่างมัน เดี๋ยวมันจะสว่างกว่าก็ช่างมันไม่เป็นไร แต่ว่าฉันต้องการให้ตรงโคน เพราะเราไม่ได้ปรับพื้นผมก่อน ถ้าเราจะทำให้มันสว่างเหมือนตรงเนี้ย เราต้องปรับพื้นผมด้วยสีเคลียร์ แต่พี่วันนี้พี่ไม่ปรับ พี่จะทำรอบเดียวทีเดียวเลย ขี้เกียจปรับ ดูว่ามันจะปิดสนิทหรือเปล่า สีขาวกับสีดำ ผมตอนนี้มันเป็นผมสลับกัน ขาวกับดำ เวลาทำถ้าเราจะทำโคนปิดงอกด้วยอ่ะ เราจะต้องทำให้มันสีโทนเข้ม ถ้าไม่งั้นสีขาวมันก็จะดูยังงอกอยู่ ทำแบบนี้นะคะ ทั้งหัวเลยจ้า ย้อมเสร็จหมดแล้วพี่แต่ก็จะทิ้งไว้ประมาณ40 นาทีนะคะ 40-50 หรือชั่วโมงหนึ่งเลยค่ะ ทิ้งไว้นานๆหน่อยนะคะ เพราะว่าสีนี้มันเป็นสีออร์แกนิก มันต้องทิ้งระยะเวลาไว้นานนิดนึง ไม่อย่างนั้นสีมันจะไม่ค่อยติดนะ ได้เวลาแล้วเราก็ล้างน้ำออกนะคะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สระเปิดเกล็ดผม เพราะว่าสระเปิดเกล็ดผม2ครั้ง เพราะว่าพี่แต่จะทำเชื่อมแกนด้วยนะคะ ปลายผมพี่แต่รู้สึกว่าไม่ได้ทำนานแล้ว ต้องบำรุง สระเสร็จแล้วก็บิดน้ำให้แห้งๆเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราเอา ไอ้นี่มาลองนะคะ แล็บ คุมแบบนี้นะคะ แล็บมาคุมแบบนี้ คุม ไม่เป็นไรคุมไปเลย เอาผ้ามาซับซับปลายผมให้แห้งๆหน่อยนะคะ ซับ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 ให้มันแห้งๆที่สุด เชื่อมแกนตัวนี้นะคะของพี่แต่นะคะ ใส่ไปตรงปลายผม ใส่ไปที่ปลายผมเลย 2ฝา 3ฝา 4ฝา 5ฝาเลย จะได้ช่ำๆมา ทีนี้ก็มาขยำค่ะ ขยำตรงปลายๆเนาะ ให้ทั่วๆพลิกเลย ทั่วๆค่ะ เราขยำแบบนี้ให้ทั่วแล้วเราก็แช่ทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ ปลายผมของเราจะได้ลื่น แล้วเราก็ไปเอาน้ำร้อนมานะคะ แต่เราจะไม่ราดเยอะหรอกดูไอนะคะ ร้อนเลยนะคะ ราดไปที่ปลายผมค่ะ เพื่อให้ความร้อนของน้ำร้อนมันจะได้ช่วยให้เชื่อมแกนเนี่ย มันซึมเข้าปลายผม ความร้อนมันจะนำตัวเชื่อมแกนเข้าสู่เส้นผมได้ไวขึ้น เราไม่ได้ใส่เยอะหรอกค่ะ เอาแค่แบบให้มันโดนๆ แล้วก็ขยำให้ทั่วๆ ได้เวลา 15 นาทีเราก็มาล็อกกันแล้วกันนะจ๊ะ ล็อกด้วยทีมเมนต์ของมันตัวเชื่อมแกนนะคะ เอาล็อกเลย บีบมาที่ผมเยอะๆ ล็อกเพื่อให้ความนิ่ม ความลื่น ความแข็งแรงของ ผมที่เราเชื่อมแกนไปให้มันอยู่นะ เราจะล็อกแบบนี้ทิ้งไว้ 10 นาทีนะคะ ล็อกตัวเชื่อมแกน 10 นาที เนี่ยระหว่างที่ล็อกไปได้นะคะ เรามาดูนะคะ ผมพี่แต่จะรู้สึกว่าลื่นแล้วก็เงาขึ้น รู้สึกแบบได้เลยอะ ผมสั้นผมยาวเราก็ต้องดูแลรักษานะคะ ไม่ใช่ว่าผมสั้นแล้วเราจะไม่ดูแลรักษา เราต้องทำด้วยนะจ๊ะ ดูความเงา ดูความเงา เงา เงา ลื่น ลื่น เอาแล็บออกได้เวลาแล้วแล็บออก
ก็คืออันนี้มันอยู่ตรงนี้
เอาแล็บออกเสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำประมาณ 50% พอไม่ต้องเกลี้ยงเกินเพราะเราจะมา เอาทรีทเมนต์ดีว่านวดทับอีกหนึ่งรอบ ใส่เลยจ้าทรีทเมนต์ดีว่านะจ๊ะใส่เลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่เฮอร์มัสซี่ไปนิดนึงเพื่อให้ผมเงาอีกรอบหนึ่ง ไม่ต้องเยอะมากโอเค เวลาลงดีว่ากับเออร์มัสซี่ไปแล้วนะคะเราจะสัมผัสได้เลยว่าผมเราโอ้โหหอมมากนุ่มมากลื่นมาก สวยแน่นอนทำแบบพี่แต่เนี่ยผมเลยนะจะมีสุขภาพดีขึ้นสวยขึ้นแน่นอนคนที่ทำสีผมบ่อยๆต้องเชื่อมแกนบ่อยๆเหมือนกันนะคะ เดือนหนึ่งเราเชื่อมสักครั้งสองครั้งก็ดีนะ ก่อนพี่แต่จะไดหนีบพี่แต่ก็จะใส่สเปรย์ตัวนี้สเปรย์กันร้อนก่อนนะคะสเปรย์กันร้อนแล้วก็ใส่ตัวบำรุงปลายผมตัวนี้เขาเรียกว่า PPT ของ Mac Pro นะใส่ก่อนพี่แต่จะไดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแค่เป่าๆดูนะคะก่อนทำ ว่ามันงอกเยอะขนาดไหนและเวลาหลังทำนะคะ ใช้สีเบอร์เดียวเลยเป็นไงคะความงอกเนี่ยไม่มีงอกแล้ว เนี่ยไม่มีงอกแล้วใช้หลอดเดียวเลยถ้าใครผมเส้นเล็กเหมือนพี่แต่และ ชอบสีนี้ของพี่แต่นะคะวันนี้พี่แต่ลงหลอดเดียวเลยแล้วก็งอกประมาณพี่แต่ถ้าเราดูนะเราจะรู้ว่างอกประมาณพี่แต่นะคะพี่แต่ใช้สี511เบอร์511หลอดเดียวนะคะ ป้ายตรงโคนที่ผมขึ้นใหม่ให้ช่ำๆก่อนพอป้ายเสร็จแล้วถ้าน้ำยาเหลือเราก็ค่อยไล่ๆละเลงมาจะหลดปลายได้นะแต่ต้องเน้นโคนก่อนนะคะเน้นช่วงโคนผมก่อน511นะคะหลอดเดียวค่ะสวยได้อ้อและอย่าลืมคนที่ ย้อมผมบ่อยๆทำสีปิดงอกบ่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมเชื่อมแกนด้วยนะจ๊ะผมเราจะได้สวยๆนะคะ ใครชอบสีนี้ก็ทำสีนี้นะลองดูนะคะแล้วผมต้องเส้นเล็กแบบพี่แต่พอเชื่อมแกนแล้วผมโคตรลื่นเลยอ่ะเห็นไหมผมพี่แต่ลื่นมากเลยชอบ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 ลื่นถูกใจมากชอบแบบนี้ค่ะ